นี่คือรีวิวรถยนต์สุดล้ำแห่งปี สองพันยี่สิบห้า Honda NSX รถซูเปอร์คาร์ที่รวมพลังแห่งเทคโนโลยีและสมรรถนะขั้นสูงเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว Honda ได้พัฒนา NSX รุ่นใหม่นี้ให้ก้าวข้ามทุกขีดจำกัดทั้งในด้านดีไซน์ ความแรงและนวัตกรรมการขับขี่จนกลายเป็นรถที่ทุกคนรอคอยและยกให้เป็นหนึ่งในรถที่โดดเด่นที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบห้า ดีไซน์ภายนอกของ Honda NSX สองพันยี่สิบห้า ยังคงสไตล์ที่เน้นความโฉบเฉี่ยวแต่ถูกปรับให้ดุดันและล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น เส้นสายของตัวถังได้รับการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มเสถียรภาพขณะขับด้วยความเร็วสูง ตัวถังผลิตจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix พร้อม Daytime Running Light รูปทรงคมชัดให้ความรู้สึกสปอร์ตและล้ำยุค ขณะที่ด้านท้ายติดตั้งดิฟฟิวเซอร์คาร์บอนและสปอยเลอร์ไฟฟ้าเพื่อเพิ่มแรงกดให้กับล้อหลังเมื่อขับด้วยความเร็วสูง ภายในห้องโดยสารของ NSX สองพันยี่สิบห้า ยกระดับความหรูหราและเทคโนโลยีให้เหนือชั้น เบาะนั่งหุ้มหนังแท้และอัลกันตาร่าให้สัมผัสที่นุ่มสบายพร้อมระบบปรับไฟฟ้าและระบบทำความร้อน หน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วสามารถปรับโหมดการแสดงผลได้หลายรูปแบบ และจออินโฟเทนเมนต์กลางขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงจาก Bose ที่ให้พลังเสียงรอบทิศทางทำให้ทุกการขับขี่เต็มไปด้วยความเพลิดเพลิน และยังมีระบบ Ambient Light ที่ปรับแสงภายในตามอารมณ์ของผู้ขับขี่ได้อีกด้วย ด้านสมรรถนะถือเป็นจุดเด่นของ Honda NSX สองพันยี่สิบห้า อย่างแท้จริงเครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบ วี หก ขนาด สามจุดห้า ลิตรพ่วงกับมอเตอร์ไฟฟ้า สาม ตัวให้กำลังรวมกว่า หกร้อยห้าสิบ แรงม้า พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะ เอส เอช เอ ดับเบิลยู ดี ช่วยกระจายแรงบิดไปยังแต่ละล้ออย่างแม่นยำ ทำให้รถสามารถเข้าโค้งได้อย่างมั่นคงและตอบสนองต่อทุกการควบคุมได้อย่างทันใจ ระบบเกียร์ Dual Clutch เก้า สปีดให้การเปลี่ยนเกียร์ที่รวดเร็วและนุ่มนวล อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียง สองจุดเก้า วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า สามร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเรียกได้ว่า Honda NSX สองพันยี่สิบห้า เป็นซูเปอร์คาร์ที่ผสมผสานระหว่างพลังและความแม่นยำได้อย่างสมบูรณ์แบบ ด้านระบบช่วงล่างถูกปรับปรุงใหม่โดยใช้เทคโนโลยี Adaptive Magnetic Suspension ที่สามารถปรับระดับความแข็งอ่อนของโช้คอัพได้แบบเรียลไทม์ทำให้ทั้งการขับขี่ในเมืองหรือบนสนามแข่งมีความนุ่มนวลและเสถียร ระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกจาก Brembo ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถแม้ขับด้วยความเร็วสูง ระบบพวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส ปรับตามความเร็วในการขับขี่เพื่อให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจและแม่นยำในทุกโค้ง ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda NSX สอง พันยี่สิบห้า มาพร้อมกับระบบ Honda Sensing รุ่นล่าสุดที่รวมเอาฟังก์ชันช่วยเหลือผู้ขับขี่ระดับสูงไว้มากมาย เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง ระบบตรวจจับมุมอับสายตาและกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาทำให้การขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นบนถนนในเมืองหรือเส้นทางไกลก็ตาม นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง ห้า รูปแบบได้แก่ Comfort Sport Sport บวก Track และ อี วี Mode เพื่อให้ผู้ขับสามารถปรับรูปแบบการขับขี่ให้เหมาะกับสถานการณ์ได้อย่างอิสระ ด้านพลังงานไฟฟ้า เอ็น เอส เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า สามารถขับเคลื่อนด้วยระบบ อี วี Mode เพียงอย่างเดียวได้ระยะทางประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองที่ต้องการความเงียบและประหยัดพลังงาน สำหรับผู้ที่ชื่นชอบความแรงก็สามารถเลือกโหมดสปอร์ตบวกหรือ Track เพื่อปลดปล่อยพลังของเครื่องยนต์และมอเตอร์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ การควบคุมของ เอ็น เอส เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบให้สมดุลระหว่างพลังและความสบาย ตัวถังที่มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำช่วยเพิ่มความมั่นคงในทุกการเข้าโค้ง ระบบระบายความร้อนแบบใหม่ช่วยให้เครื่องยนต์และแบตเตอรี่ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแม้ในสภาวะการขับขี่ที่หนักหน่วง ถือเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ที่รักความเร็วและผู้ที่ต้องการเทคโนโลยีล้ำสมัยในคันเดียว สรุปได้ว่า Honda NSX สองพันยี่สิบห้า คือการกลับมาที่ทรงพลังของซูเปอร์คาร์ในตำนาน ที่รวมความสปอร์ตความหรูหราและเทคโนโลยีระดับสูงไว้ในแพ็กเกจเดียว ใครที่หลงใหลในเสียงเครื่องยนต์และการออกแบบที่เหนือชั้น ต้องบอกเลยว่ารถรุ่นนี้ไม่ควรพลาด หากคุณชอบรีวิวรถยนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง ahsan Garage เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่และรีวิวสุดพิเศษจากเรา